ซงจุงกิคัมแบ็กในซีรีย์ Reborn Rich นับถอยหลังออกอากาศ 18 พฤศจิกายนนี้ ซงจุงกิกับผลงานล่าสุด Reborn Rich ที่เตรียมออกอากาศ EP แรก 18 พฤศจิกายนนี้ หลังจากแอบมารับเชิญในบทคนขายรองเท้าสุดหล่อใน Little Women ครั้งนี้เขากลับมากับ series เรื่องใหม่ ในคาแรคเตอร์ของชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยความแค้น และเมื่อมีโอกาสได้แก้แค้น เขาย่อมไม่ปล่อยให้มันเป็นการแก้แค้นธรรมดาธรรมดาอย่างแน่นอน Reborn Rich เป็นเรื่องราวของชายที่ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในฐานะลูกชายคนสุดท้องของตระกูลแชโบลที่ร่ำรวยระดับประเทศ และเป็นการได้กลับมาเกิดใหม่ในช่วงเวลาราวปี 1987 เท่ากับว่าเขาคือผู้ที่ได้ชีวิตใหม่จากสวรรค์ หรือว่ามันจะกลายเป็นฝันร้าย series ดราม่าแฟนตาซีเรื่องนี้สร้างจากเว็บตูนชื่อว่า The Youngest Son of a Conglomerate ของนักเขียนซันคยอง เขียนบท series โดยคิมแทฮี จาก Designated Survivor 60 Day และเป็นผลงานกำกับของจองแดยุน จาก W2 Worlds I'm Not a Robot เล่าเรื่องราวของยุนฮยอนอู ชายหนุ่มผู้ซื่อสัตย์ที่ทำงานให้กับตระกูลมหาเศรษฐีมาเป็นเวลานานกว่า 10 ปี เขาทำหน้าที่คอยรับใช้ทุกอย่างให้กับพวกเขาไม่ต่างอะไรจากคนรับใช้คนหนึ่ง แต่แล้ววันหนึ่งเขากลับถูกครอบครัวนี้ทรยศอย่างโหดเหี้ยม โดนป้ายความผิดถูกจับเข้าคุก และตกเป็นผู้ต้องหาในคดียักยอกทรัพย์ ก่อนจะถูกลูกชายคนสุดท้ายของตระกูล อย่างจินโดจุนสังหารอย่างโหดเหี้ยม ประเด็นอยู่ตรงนี้คือตัวละครยุนฮยอนอู จะกลับมาเกิดเป็นตัวลูกชายคนเล็กของตระกูลที่ฆ่าปิดปากเขา แล้วยังกลับมาเกิดตั้งแต่วัยเด็ก ซึ่งคือความแฟนตาซีขั้นสุด ตามสไตล์ series การกลับชาติมาเกิด สายเกาหลีอย่างที่เราค่อนข้างคุ้นเคย และนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นการล้างแค้น ซงจุงกิรับบทยุนฮยอนอู จินโดจุน เลขาผู้ภักดีต่อตระกูลแชโบล แต่ถูกฆ่าและกลับมาเกิดใหม่ในครอบครัวนี้ ชินฮยอนบิน รับบทซอมินยอง อัยการแผนกสืบสวนผู้ต่อต้านการทุจริต เจ้าของฉายา ยมทูตแห่งซุนยาง อีซองมิน รับบทจินยางซอน ประธานซุนยางกรุ๊ป เติบโตมาในความยากจน เขาได้ก้าวเข้าสู่จุดสูงสุดของโลกการเงินและการแข่งขันอย่างไม่ลดละพร้อมกับความโลภไม่รู้จบ ทิฟฟานี่ SNSD รับบทราเชล เพื่อนของจินโดจุน นักวิเคราะห์การเงินของบริษัทมิราเคิล นี่เป็นผลงาน series เรื่องแรกในชีวิตของเธอ เหล่าโซวอนไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ